การบริหารคนจึงต้องเป็นเรื่องราวของสไตล์นอกตำรา คนทุกคนเนี่ยเราทานเม็ดข้าวเนี่ยมาเหมือนกันนะ แต่จะเห็นว่าออกมาแล้วอุปนิสัยเนี่ยแตกต่างกันมากมายมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารคนจึงน่าจะเป็นเรื่องราวของประสบการณ์ การได้พบปะผู้คน ประสบการณ์ของการเรียนรู้จากผู้คนอย่างหลากหลาย การแก้ปัญหาคนที่หลากหลายในหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นความหลากหลายเหล่านี้เนี่ยหากเราอ่านคนให้เป็นใช้คนให้เป็น แล้วก็รู้ว่าจะใช้คนที่ใช่ในสถานการณ์ที่ใช่ และในเงื่อนไขเวลาที่ใช่อย่างไรเนี่ยก็จะสามารถใช้ความหลากหลายของคนเนี่ยให้สอดรับกับความหลากหลายของสถานการณ์ และ หลากหลายของหน้าที่การงานได้
ผู้บริหารนะคะที่เขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของบุคลากรในองค์กร ที่มองว่า บุคลากรเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้องค์กรเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้
สมิติเวชค่ะเป็นองค์กรที่ให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ตามความถนัดของตัวเราเอง แล้วก็ให้เราพัฒนาตัวเองไปตามหนทางที่เราสนใจ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลา แล้วสอนให้เรามอง one step forward เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพัฒนาตัวเราเอง หรือการที่เราจะพาทีมไปเพื่อให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนต้องการเนี่ยก็จะทำได้ง่ายมาก
คือเรื่องของการบริหารทีมเนี่ยนะก็ขนมปังหนึ่งชิ้นก็สามารถควบคุมปลาทุกสายพันธุ์ ที่มีอุปนิสัยต่างกัน ให้เดินทางไปยังทิศที่เราต้องการได้ อยู่ที่ว่าเราจะโยนไปในทิศใดเท่านั้น ทุกความต้องการขององค์กรต่อผู้คน ต้องอยู่ที่ว่าทำแล้วเกิดประโยชน์กับผู้คนเนี่ยอย่างไรเสมอ ทำแล้วได้อะไรนั่นคือการกระตุ้นความอยาก หากไม่ทำแล้วจะเกิดผลเสีย อะไร นั่นคือเป็นการกระตุ้นความกลัว ความอยากและความกลัวก็เป็นอีกวิถีหนึ่งที่ช่วยนำพาผู้คนให้ไปในทิศทางเดียวกันได้
เราสัมผัสได้ว่าโครงสร้างขององค์กรมีความยืดหยุ่น มีความเป็น agility ค่ะ คือทุกคนทำงานอย่างมี passion คือมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้รับมอบหมาย พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่เราได้มาอยู่ในท่ามกลางรุ่นพี่นะคะ เรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยทำงานกันเป็นทีม
จากน้องใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ ไม่รู้ว่าจะดูแลคนไข้ให้ได้ดีอย่างไร ได้รับการ training ของโรงพยาบาลสมิติเวชและยึดหลัก B5F ในการนำไปดูแลคนไข้และญาติได้อย่างครอบคลุม เพิ่มประสิทธิภาพให้ดูแลคนไข้ได้อย่างปลอดภัย
หลังจากที่ทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความสุขกับการทำงานชีวิตครอบครัวก็จะ สมดุลไปด้วยส่งผลให้สามารถดูแลคนไข้ได้อย่างดีค่ะ
ท้ายสุดเนี่ย ต้องทำอย่างไรให้ผู้คนที่ทำงานร่วมกันมีชีวิตที่ดีกว่าเก่า ต้องทำอย่างไรให้ผู้คนทำงานที่ทำงานร่วมกับเรามีความสุข ผู้ให้บริการที่มีความสุขเท่านั้น จึงสามารถทำให้ผู้รับบริการมีความสุขได้ และเมื่อผู้รับบริการมีความสุข ความสำเร็จขององค์กรก็จะตามมา